The Escape 5 versus โหดจึงเบย
ทาง top lane นะคะทางESC ส่งอังโนลงมานะคะ ส่วนโหดจุงเบยส่งดิโซเมื่อกี้ที่เล่น JS นั่นเองนะ
เพิ่งเคยเห็นหน้า
jungle บ้างอเล็กซาน เออ
หน้าเขาแปลกๆนะฮะคนนี้ไปศัลยกรรมที่ไหนมาครับเป็นลูกเครื่องหมายตกใจกันเลยทีเดียวฮะ
SK5 สำหรับโหดจุงเบยเป็นเหมยสเตอร์ AP Carry นะคะ MJ ของ The Escape 5นะคะ เจอกับตินเนอร์ของโหดจุงเบย
อ๋อ อ๋อเนี่ยครับที่ดินเนอร์ใส่น้ำแข็ง
AD Carry นะคะ ESC นะคะ ส่งเป็นอัลเซกอร์นะคะ ทุกที่เขาเล่น top lane พี่เหรอตอนนี้เป็นโหดจุงเบยนะคะ ส่งมาเป็น Arcane Duelist
Duelist
support กันบ้างนะคะ ESC เมื่อกี้ไดนามอกเล่นเป็น support นะ ส่วนโหดจุงเบยนะคะ MC Delta T เฮ้ย
อ่ะก็ต้องมาดูกันว่าจะเป็นไงสำหรับเกมนี้ครับ มีตัวละครของด้าน The Escape Fight เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงตัวละครกัน นิดเดียวนะฮะ ก็คือจาก
โหกาเซียสตอม
แล้วก็โดนขโมย blue buff ทันทีครับ เพราะว่าทางด้านอนิเวียเนี่ย เป็นตัวละครที่ใช้ blue buff ค่อนข้างเปลืองนะส่วนเจมาซ่าอยู่ตรงนี้เกือบจะโดนสไลด์สันเขื่อนของทางไซจูนี่ไป แล้วโอ้ยกล้าตัดสินใจทูเดอร์การก็ไปคอยวันนี้นอดูมาเดนไลน์แต่ว่าโดนเมลสตอมครับ แล้วแฟดฟอร์ก็ไป stun แล้วฟอร์สไปหนึ่งทีแต่ติด
เอา first blood
stun กันตรงนี้แล้ว first blood ตกเป็นของทางเจแล้วจังหวะนี้ครับจะตายแล้วครับสำหรับทางทูเดอร์สกายไปหนึ่งทีเก็บ double kill สวยงามสำหรับทางเจครับแม่ซัมมอนเจเกมนี้ถ้าทางจะโหดครับส่วนนอติลุสนี่โดนทางเลยต้นเก็บไปได้นะ แบบว่ากระอักเลือดกันเลยทีเดียวแล้วมาแล้วนอติลุสเดดไลน์ไปติดด้วยจังหวะนี้แล้วตบตันไป กาเซียสตอมวางกำแพงแล้วสวยงามจังหวะนี้มาทางทีเนอร์ครับมันจะมีตราแดงๆแล้วเคนเน่นมาแล้วโซลาแฟร์ลงไปที่ทางเทคดาวครับดึงไปตบ
อ๋อ โดนแก๊งแน่นอนแหละตอนเนี้ย
stun อีกหนึ่งทีจังหวะนี้เกฟสโมสกีแล้วบักจอดพยายามเฟลดิ้นหล่นครับสำหรับทางเทคดาวแต่ไม่น่ารอดในวันนี้ปล่อยกันเลยดีกว่าครับนะทาง MJ เมจิเชียนที่เล่นเคนเนนก็สามารถเก็บทางเทรดไปได้นะครับนั่นหรือก็คือคุณเทคดาวนั่นเองในการที่จะคอยปักเช็คปักดูแล้วนี่เขาโหดมากเลยนะเทคดาวนี่คือรวยมากแล้วจังหวะนี้โดนเข้าจากทางด้านหลังครับอเล็กซานมาตุยตูดนะฮะหน้าทางจะเป็นเกนั่นเองนะในจังหวะนี้เราสามารถเก็บทางโค้งมอไปได้ครับตัวลอยเคว้งคว้างอากาศจากเดฟชาร์ของทางนอติลุสจังหวะนี้พยายามไล่ที่จะเอาทางไดนามอกครับในขณะที่ทางเทสไปไล่ทางเกรฟครับแล้วก็ไดนามอกสามารถแฟดออกจากกาเซียบิซึนได้ในจังหวะนี้เคนเน่มาจากนั้นนะข้านโดนตบซ้ำอีกหนึ่งทีเทสดึงด้วยเดนเทนเข้ามาจังหวะนี้แล้วพุ่งกลับไปแล้วสวยงามครับทางอนิเวสามารถเก็บไปได้ในจังหวะที่พยายามที่จะสู้นะด้วยเมลซอมสำหรับทางเคนเน่แล้วทางเทคดาวครับจะตายครับโอ้โหได้ skill Dark Passage ของตัวเองในการเพิ่มเกราะมาไม่งั้นร่วงนะฮะ
เข้าแล้วอ่ะ ตื้อ ติดอีกไนมั้ง เนื้อออกสัญญาได้แล้วนะเคนเน่นอะ
น่ากลัวแล้วนะ
พร้อมบวก
แล้วตรงนี้ครับโดนเคาะกระโหลกไปหนึ่งทีสำหรับทางเทสครับเทคดาวเอายังไงครับไล่ตีไล่จ้วงแล้วเดนไปไม่โดนนะเกี่ยวไปที่ตะลิเวียเทลลี่ลงหัวไปครับแหมหัวเปียกกันเลยทีเดียวครับเร็วนะแล้วตัวละแฟโดนกลางวงเลยครับแล้วจังหวะนี้ MJ เมเชียนครับกดตัวทองครับก่อนที่แม่จะโดนทางของมอยิงพยายามลิเวียเทลลี่แต่ไม่สามารถช่วยทางเทสได้นะแล้วก็มีเซจูนี่มาอีกตัวนึงด้วยบูบายทำให้อัตราการฟาร์มหรืออยู่เลนได้ค่อนข้างยากของเคนเน่นใช่ไหมก็ทำให้แบบว่าเคนเน่นฟาร์มได้สูงกว่าแล้วจังหวะนี้มีการบวกแล้วเคนเน่นมาทางด้านข้างครับจังหวะนี้เคนเน่นไม่ปล่อยแน่นอนนะมีการใช้
เอาแล้วไงบวกแล้วไงบวกแล้วไง
Lightning Rush มาด้วยนะฮะแล้วก็
โซลาร์แฟร์ไปแล้ว
โอ้โหนะ Solar Flare ลงไปแล้วไม่มี ulti บวกสิครับพี่น้องจังหวะนี้ใช่ไหม แล้วคอกเมาเดินนำล่องเลยนะ
เมื่อกี้ของมาล่อเท้ามากอะไปโดนเขายิงอะ
เอ้ยแบตฟอสไบกาเซียตอมจังหวะนี้เดดไลน์แล้วเดฟชาร์จแม่งเลยครับต้องกลางเมลตอมแล้วกดซอนย่าฮาวการ์ดจังหวะนี้ทางกาเซียพิซึนมาอีกหนึ่งทีครับอันนี้สามารถเก็บทางเคนเน่นไปได้ในขณะนี้เลนต้อมพยายามเฉดไล่เจอยู่จังหวะนี้โดนเคาะออกไปแล้วโดนไล่ยิงอย่างนี้สบายๆครับคอกมาโอ้โหลิฟวิ่งทีรี่เกือบได้แต่เขาแฟดขึ้นไปแล้วเขามาแฟดตามพยายามเยี่ยวไว้ได้ในขณะที่เซจูนี่ติดพันอยู่ตรงนี้ครับในจังหวะนี้คอกมาก็ไม่สามารถเก็บทางเลนต้อนได้นะก็ต้องมาทางนี้แล้ววอยอุสไปไม่ติดสโลครับแหมไปน้ำลายไปนิดเดียวจริงๆฮะแหม
โอ้ยแรงอะ
แต่ ยังถ้าเกิดเป็นเกาหลี
ดึงอีกแล้วกลางๆ
เล่นที่ผมเห็นแล้วเดดไลน์ก็มาต้องกลางเมลตอมครับแล้วแฟดออกจากกาเซียตอมพร้อมโดนอีกนายไปแล้วโอ้โหกดตัวทองทานก่อนที่จะโดนจึกสุดท้ายแต่แฟดปอดไปโอ้โห
โอ้ ปัก
ไม่ปล่อยจริงๆ
คีแบบสุดๆอะ
ครับ
อย่าให้โดนมันโอ้ย
แล้วก็สไลด์เข้ามาจังหวะนี้อยู่ในกาเซียตอมก็ตายครับอเล็กซานเกือบจะตายแต่โอ้โหเหมือนจะได้ก่อไปนะแล้วจังหวะนี้เมลสตอมกลางมามันใหญ่มากแต่ทางอานิเวียสามารถเก็บไปได้เพราะมาสู้กันในกาเซียตอมแล้ว
เอ้าเฮ้ย โดนเผา
double kill ไปอย่างสวยงามสำหรับทางอานิเวียจังหวะนี้พยายามเดดไลน์แต่เขาแฟดหลบไปครับสำหรับทางเกมแต่อานิเวียตามไปแล้วโอ้โห
โอ้โห
แฟดฟอร์เข้าไปเอ้ยฟอร์ดไบเข้าไปในจังหวะนี้นะฮะ
triple kill ตกไปของอานิเวียของทางโหดจุงเบย
แล้วนั่นของมอแทงป้อมครับ แล้วก็ทางเจก็ยังไม่ตายด้วยนะฮะแหม แล้วตอนนี้ครับนอติลุสเข้าไปรับ damage อยู่แต่เกี่ยวติดมางี้ตายครับโอ้โหเกี่ยวเข้ามาลากไส้ในกาเซียตอมของอานิเวียครับส่วนทางเคนเน่ล่วงมาทันทีแล้วโดนดึงออกมาด้วยเฟแล้วจังหวะนี้โดนตบตันไปแล้วล่วงอีกหนึ่งคนครับนั่นคือเลตอนตัวแท้งสำคัญของด้านเอสเคไฟเอาแล้วครับเป็นประเด็นของเอสเคไฟจะสู้ยังไงครับของเมาเกิดด้วยนะฮะแม่ฟาร์ม260 ตัวนะไอเทมได้ขนาดนี้ assist ไป 6 ตัวนะฮะตายไป1ถึงจะ kill ไม่ได้เลยแต่ยิงเจ็บมากแล้วจังหวะนี้เอาป้อมแกนด้านในแล้วในขณะที่นะ
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเลยดิ มัน double ward อีกแล้ว
ทางด้านเลโอน่ากับทางด้านเซจูนี่พยายามกันแต่โดนจับอย่างนี้อยู่ในกระเซต้องแฟนหลบครับโดนเซจูนี่พยายามเข้ามาเบรกแต่โดนเดอะบล็อกขวางไว้แล้วนอติลุสก็นาพยายามดึงแนวหลังแต่คอกมองก็สามารถเก็บไปได้จังหวะนี้ส่วนทางเจครับไปกระโดดคอทูเดอะสกายใส่เกรฟเรียบร้อยแล้วจังหวะนี้คะแนนนี้แม่ตกเป็นของทางด้านโหดจุงเบยแน่เลยครับโอ้โห
โอ้โหจุงเบยอ่ะ